ผู้จัดการฝ่าย CIB เข้ามาด้วยอย่างนี้นะเขาบอกเทคนิคเลยว่า
ค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะนอกจากอย่างสูงสุดนะคะเพื่อประโยชน์
ครับ ที่ท่านได้เขียนนะหน่วยของท่านกจของท่านหรือหน่วยงานของท่านเนี่ยจำแล้วเราก็อยากให้ท่าน ให้เจ้าหน้าที่ของท่านเอาไปใช่ไหมครับ นะครับ
บุคคลธรรมดา นะครับ หรือถ้าภาคหอการค้าทั้งหลายเนี่ย ถือเป็นประธานของระบบภาษี มีความสำคัญ
นะคะค่ะ ในส่วนนี้นั้นในเรื่องของการรับสมัครของกสที่ของเรานะคะช่วยประชาสัมพันธ์หน่วยในหน่วยงานของเราว่าจากผลประกอบการที่เห็นจากวีดิทัศน์นะคะที่ท่านได้รับชมไปช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับลูกจ้างประจำในหน่วยงานของเราบัตรประชาชนหนึ่งฉบับเท่านั้นเองนะคะซึ่งในส่วนนี้ภาครัฐก็ได้นะคะอันนี้ก็ช่วยแนะนำเขาก็ได้นะคะเพราะบางท่านเรื่องของอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงก็คือว่าในเรื่องของสำเนาเอกสารเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะสูญหายไปนะคะเพราะว่าบอกว่าให้ทำสำเนาไว้2ชุดจริงๆแล้วนะ